ไฮไลท์ไฮไลท์
ภายในวันที่สิบห้าของเดือนพฤศจิกายน
จุดชมค้างคาว
เช่นเดียวกันนะครับที่เดิม
แต่ถ้าสายเยอะหน่อย
เสียได้นะครับถ้าจะไม่เสียตั้งแต่วันพรุ่งนี้ก็ต้องขอขอบ
ทีนี้มันไม่มีแดดตอนนี้
ดังนั้นก็แจ้งไปยังพี่น้องสมาชิกทุก
เนี่ยจังหวะครั้งแรกที่บุกทำไมถึงว่าสวยเข้าแดด
คุณวิไลพรน้อยพัน
มันคือแสงแดดมันมันกาด
นะครับเขาจะรับ
มันมีแบบแค่แค่แป๊บเดียว
เขียนแจ้งมาว่า
ตอนที่พวกเราถ่ายไม่มีนะไม่มีคือตอนที่มีมันจะแบบใสๆเหมือนเหมือนที่เราไปไม้เปลี่ยนสีอะเวลามีแดดกับไม่มีแดด
เอาหลบวิวหน่อย มองไปอย่างนี้
อ๋อข้างไข่ข้างข้างข่าวกินกล้วยใช่ไหม เพลงนี้เพลงข้างข่าวกินกล้วยเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่รู้ไม่เคยฟังเลย
ไม่ใช่ละ
ไหนอ่ะ
ยังยังยัง
แต่มันมืดไปนิดนึงนะ
มันมืดพอดี
มาแค่รถเดียว
ตัวไม่ใหญ่นะมาใกล้ๆก็ตัว
โอ้โหนี่เป๋ซะเป๋เป๋ทางซ้ายแล้ว
ไหนเนี่ย
นี่ไงดูในกล้องเนี่ยเห็นชัด ดูข้างนอกมันก็เห็นในกล้องเห็นชัด
ไหนวะ
บนหลังคาบ้านนะคะที่หนูมองขึ้นไป
เออนั่นนั่นนั่นอุ้ยเยอะอยู่นะ
เยอะเยอะก็ไม่น้อยอ่ะ โอ้ยของคุณสว่างกว่าว่ะ
เมฆเมฆมันคือเมฆไปเรื่อย
ยังมาเรื่อยๆเลยพี่ โอ้เยอะเยอะจังหวะเมฆมาเยอะพอดี
โอ้โหมันนี้ตอนนี้มันบินออกไปทางโน้น
มาแล้วมาแล้วเห็นไหม
ไม่ออกไปทางโน้นออกไปทางขวาเยอะเลย เห็นป่ะ
เห็น
เขาเป๋ออกไปทางขวา
แต่มันน้อยมาก
ไม่ ไม่ไม่ยอมบินมาทางเรา
อืม
เป็นสายเลย
ไหนอ๋อไหนอ่ะ
เนี่ยดูในมือถือคนเด็ก
ไม่เห็นว่ะ นู่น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 ออกกำลังออกกำลังออก
ออกเขาออกมาเรื่อยๆนั่นออกมาแล้วโอ้โหเป็นเอ้ยแล้วทำไมมันเป๋ไปทางนู้นเลย เออมันไปทางนู้นว่ะ
บอกมันพรุ่งนี้ออกเร็วหน่อยนะ
หมดแล้วไม่ใช่หมดอ่ะเขาเป๋ไปทางนู้น บ่าวพี่เขาบินไปทางนู้นไอ้ผู้นำก็นำไปทางนู้น
เออเนี่ยชัดเจนเลย ไม่ถ่ายต้องไปถ่ายเพราะเขาเห็นก็อย่างนั้นแหละพอละปิดเห็นก็ยุ่งอย่างนี้
ทองใครมีทองสร้อยทองไป
เออ
อะไรหน่อย
เอาพี่แป๊ะกินสร้อยทองหน่อย
ฉันก็มีหัวใจผ่องแผ้ว
เอวันนี้โดนพี่แป๊ะปล่อยนะ
เพ้อฝันถึงวิมานที่คือเมืองแก้ว หลับได้สิ้นคืนพอแล้วไม่เป็นนกแก้ว
แบงค์ร้อยผมหน่อยแบงค์ร้อยแบงค์ร้อย
นี่อยู่
แบงค์ร้อยเหรียญทองดี
แม่
ทองทองทอง
แหวน
ทองเลย
ไอ้ช่างภาพปฏิบัติหน้าที่หน่อยช่างภาพ
แบงค์ไม่ติดนะ
ช่างภาพปฏิบัติหน้าที่หน่อย
นี่คือฉันเองที่อยู่ที่นี่
นี่ไงแบงค์นะพี่
เรื่องราวโลกีฉัน
แล้วทองไว้ เออ
อันนี้มันของปลอมอ่ะ พอแล้วไม่เป็นนกแก้ว
อย่าตลก
ห่วงรัก
พี่พี่ถาวร ตอนนี้หัวข้ามยังเป็นดอกไม้พลาสติกอยู่ เดี๋ยวคืนนี้ดอกไม้สดสองดอกพี่ เออสองดอกสองดอกพี่
โอ้ไม่วางไม้เลยเนี่ยดูดิ
เขาบอกว่าให้ดอกจำปีเอาไว้เสียบ
นี่ต้องให้พาเต้น
พี่ดีพี่ดีออกเลย ไป
สมัยเราแล้วเนาะหมูเนาะ
จับเลยนะอย่าไปลอง
เอาพี่หมูออกไปแล้ว
ตอนนั้นยังไม่เกิดยังไม่เกิด
นักร้องยังไม่ออกไปอีก
นักร้องยัง
ยังยังยังไม่ ยังไม่
ไม่คืน แก้วเดียว
อ่า เฮ้ยมันเหลือสามลูกเลยยังไม่ปอกใช่ไหม พอแล้วก่อนไป พอแล้วอีกไหม
ยอมรับความเป็นจริง
กินแกเลยดีกว่า
ไม่ต้องการอยากฝืน
คืนรักเธอกลับไป เหตุนี้ไม่โทษ
ใคร
เป็นที่ฉันเลือกเอง
รู้ว่าต้องตัดใจทั้งที่แสนจะทรมาน เขาคือปัจจุบันส่วนฉันนั้นเป็นอ
กอดฉัน
ได้นานๆได้ไหม เป็นสิ่งสุดท้ายที่อำลา
ไม่ร้องเธอไว้นานดอกนะ
แค่ทำเป็นรัก
เขาชอบ
ก่อนจากกันไป จะไม่ร้องไห้ให้
ยังมีอีก
มือ มือข้ามเด็ดขาด จ้างคนปิ้งไก่มาจากกรุงเทพ
เอ้ย
ดู ดู หั่นเป็นหรือเปล่ายังไม่เข้าใจ
ไม่เป็น อัศนีกับวิสัน เดี๋ยวเราคู่เดี๋ยวเราร้อง
รอฟัง เดี๋ยวไม่มีใครช่วยฟังนะ
ลายมังกรได้อืมเฮียเล็กร้องได้
หืม
จะได้ยิน
เล็กร้องเพลงอะไร ลอดลายมังกร
ดูเขาเหลือเนี่ย
เลิกเกินก็อยาก
เนี่ย เนาะเฮียเล็กไม่ไปอะเข็มราชแม่น่าเสียดาย
อายเลยอ่ะ
บอกแค่ แก แต่ซอเขาร้องเพลงจีนเพราะเนาะ เนี่ยมาแล้ว
ไม่ได้สังเกตนะ ขยับเฉพาะเอวอย่างเดียวนะคนนิ่งๆนะเอวอย่างเดียว
ไอ้เหี้ยหยีนี่ตาถึงว่ะตาถึง
อันนี้ส่งสัญญาณบอกก่อนว่า
เฮ้ยจบเพลงจบเพลง
ส่งไป
คุณสิคุณสิดึงกลับดิดึงกลับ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 อะไรวะ สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม
ไม่เห็นทำไม
ทิ้งใจไปเปล่า โลกคือคน อดทนเถอะเรา
ห้องน้ำ
จะไปไปกินแปลก
แมลงมั้งเนี่ย น่าจะแมลงถ้ากินแปลกเพราะเพราะเบียร์มันก็รสชาติยังปกตินะ
พี่หมูห้องน้
เอาไปห้องน้ำซะ
จบ
เปิดประตู เปิดออกดูออกเป็นเธออยู่สบายไหมละเออจึงเปิดรับเธอเข้าประตูหัวใจ เปิดออก
ไม่ นึกดิ บรรยากาศยามเช้า ผาใกล้รุ่ง ตื่นแล้วพี่
โกต้องกลับไปบ้านใช่ไหมถึงต้องไปทำใช่ไหม
อะไรนะพี่
พวกนี้ต้องกลับไปบ้านแล้วค่อยทำใช่ไหม
ทำอะไรพี่อ๋อ
ลูก
ต่อ
อ๋อ
โกจะถือทำไมเองหนักมือเนี่ยไม่โกตายให้เลย
สี่หนุ่มหล่อนั่งอยู่ตรงนี้ สวยจริง
ไม่มีใครอยู่เราทุกคน ดีสุดแล้ว ดีทั้งดีทั้งสุดก็อร่อย
ที่บ้านมุงแวะมากินร้านคอฟฟี่ ต้องมาหนาว ไม่เข้าร้อน ไม่ก็จะเข้าไว้ว่าล่ะพี่ ถ้าเข้าก็เข้าแต่ว่ามันก็
ร้านกาแฟนี่เหรอ
นั่งกินกาแฟเขาก็ได้กินไหมล่ะ
ซอจะกินกาแฟ
กินทั้งใน
ไปไปนั่งกิน
เอาไปหลังร้านไปมองมองดมดมนะมาถึงแล้ว
ฮะ เออ หมวก
ดม
ให้หมวกไปไหนแล้วไม่รู้อะ มาร้านกาแฟ คอฟฟี่ ที่ฮักเขา คน คน ตรงนี้สวยกว่าเยอะ ร่มด้วยไม่มีแดด ตรงนี้สวยกว่าเยอะ พี่ พี่ ตรงนี้สวยกว่าเยอะ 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 ไปยืนตากแดดทำไร
ลืมทานอย่างอื่นไหม เดี๋ยวทานอย่างอื่นก่อนค่อยว่า
คน เข้ามาในร้านนี่ตรงนี้เนี่ย
เอาแค่นี้ก่อน
คน คน เข้ามาในร้านนี่ตรงนี้มันไม่มีตะข่าย
มีกาแฟก็ต้องแจกสิบบาทเหมือนกัน